สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณครับ คลิปนี้แนวทางหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ข้อมูลที่นำเสนอในคลิปนี้เป็นเพียงข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์มโนผลหวยฮานอยย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษา เอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้ก็แล้วกันนะครับ ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆด้วยนะครับ เพื่อจะมี ท่านอื่นๆที่สนใจในแนวทางแบบนี้นะครับ แต่ ยังไม่เห็นคลิปนี้นะครับผม ยังไม่เห็นกิตติคนคำนวณ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้จะเผยแพร่บนกิตติคนคำนวณ TV นะครับ YouTube Channel นะครับนะ แล้วก็เพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ สองช่องทาง นะครับผม บน YouTube ให้กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ปุ่มเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่คนละภาษาเท่านั้นนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะมีรูปกระดิ่งโผล่ขึ้นมา แล้วก็เลือกรับ การแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดนะครับนะแล้วจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ผมอัพนะครับนะขึ้น YouTube ส่วนเพจ Facebook ให้กดถูกใจเพจนะครับ ไม่งั้นจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับผม ห้า เจ็ด สาม หก กับ หก แปด นะเมื่อวานนะครับ เจ็ด สาม หก บนแล้วก็ หก แปด ล่างนะครับ นะครับมาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ <laughs> หยุดวิดีโอไว้ หยุดบันทึกวิดีโอไว้ โอเคนะครับนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่คือเลขคาดการณ์ในวันนี้นะครับ อ่า เจ็ดกับสามบนนะครับ เด่น สาม สี่ กับหก ล่างเด่นสี่นะครับนะ ดูผลงานเมื่อวานนิดนึงนะครับ มีเลขติดเด่นสองตัวนะครับ เจ็ดกับแปด ผมก็วางเจ็ดบนนั่นแหละนะครับ แต่เจ็ดมันมาหลักร้อยเนาะเมื่อวานเนาะ นะครับ เจ็ดมันมาหลักร้อย แต่ผมให้เด่นเก้าเนาะเจ็ดเป็นตัวรองก็เก้าก็ดับไปซะ ส่วนแปด ผมให้อยู่วิ่งล่างนะครับ แต่ผมให้เป็นตัวรองเลขหนึ่ง <laughs> นะครับ เลขหนึ่งเป็นตัวเด่นนะครับแปดเป็นตัวรองก็ไม่เข้าไปนะครับ ถ้าวาง แปดเด่นเมื่อวานนะครับ ท่านที่ชอบลูดก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ก็มาหกเนาะ จริงๆแล้วเลขเก้ากับเลขหกเนี่ย กับหัวกับหางเฉยๆไม่งั้นก็คงจะได้รับประทานอยู่ นะครับ น่าเสียดายมาก เนี่ย หกบนหกล่างเลยเมื่อวาน โอเค ไม่เข้านะครับ ถือว่าไม่เข้า มาที่วันนี้นะครับนะ ผมก็จะวินเลข สองตัวจากเลขเด่นก่อนแล้วกัน เหมือนเดิมนะครับ หากชื่นชอบในเลข ห้าตัวนี้นะครับ แต่ ไม่ <laughs> ไม่สนับสนุนเลขเด่นผมเนี่ยนะครับ ก็ ก็สามารถนำไปต่อยอดใหม่ได้นะอ่ะ กิตติเห็นว่าสามเด่นใช่ไหม ฉันจะสลับกับแก ฉันจะเอาเจ็ดเด่น เพราะเจ็ดมาห้าวันแล้วนะเนี่ย ถึงแม้ว่าเมื่อวานจะมาหลักร้อย แต่ก็เด่นนะ สำหรับท่านที่ชอบวิ่งนะครับนะ เมื่อวานเนี่ย เป็นตัวรองเจ็ดก็มาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับเมื่อวานด้วยนะครับ หากชอบหกก็หกนะครับนะ ผมวางเด่นตามตำแหน่งสูตรของผมนะครับ สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด เมื่อวานก็จะมีเลขแปดเนาะที่ติดเด่นแต่ไม่อยู่ในวันนี้นะไม่มีในเลขคาดการณ์วันนี้นอกนั้นมีครบหมดเลยนะ ห้า เจ็ด สาม หกนะครับมีครบยกเว้นเลขแปดตัวเดียว สูตรนี้ยังใช้ได้นะครับเลขเด่นจากเมื่อวานจะมาวันนี้จะมาในวันถัดไปนะครับนะ สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ต่อไปตัวรองนะครับ <laughs> คิดอะไรมากกิตินี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หก สาม เมื่อวานมาแล้วนะสาม หก หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด รองอันดับสุดท้ายคือเลขห้านะครับ ไม่ได้วางไว้ในกลุ่มเลขวิ่งนะแต่ก็มีโอกาสเหมือนกัน หากท่านใดเห็นต่างจากสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยก็ นำตัวรองอันดับสุดท้ายไปรูดเลยก็ได้นะหรือไม่ก็เอาแค่ ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ดนะครับ นี่คือเลขชุดสองตัวจากเลขคาดการณ์หก ห้าตัวด้านบนนะครับวินเป็นเลขชุดสองตัวจะได้ยี่สิบห้าชุด หากเชื่อมั่นในแนวทาง เลขห้าตัวของผมเนี่ยก็เอาเฉพาะยี่สิบห้าชุดนี้ก็พอหรือ นะครับ หากเชื่อมั่นในเลขห้าตัวแต่ แต่ไม่มั่นใจเหมือนเมื่อวานเนาะ มาเฉพาะเจ็ดกับ แปดเนาะเมื่อวานเจ็ดกับแปดแต่เอาเป็นตัวรองหมดเลยนะครับเจ็ดเอาไปรูดก็คงไม่ได้เพราะเจ็ดมาหลักร้อยส่วนแปดก็รูดได้อยู่นะครับ วางล่างตรงอยู่ นะครับ มีติดเด่นแน่นอนอย่างน้อยสองตัวนะครับนะ เหมือนทุกวันนั่นแหละ ทีนี้มาดูเลขดับนะครับ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่มเติมนะ จะตามไม่ตามก็แล้วแต่นะครับ แต่มันคือแนวทางเพิ่มเติมนะครับถ้าถ้าเชื่อมั่นในแนวทางก็เอายี่สิบห้าชุดนี้ก็พอ หรือไม่ก็ถ้าเชื่อมั่นมากๆก็เอาเฉพาะเลขสามกับเลขสี่ก็พอ นะ หรือเชื่อมั่นอยู่แต่เห็นต่างจากเลขเด่นก็ ไปดูเลขรองตัวรองแล้วกันนะครับ ทั้งรองอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองและรองอันดับสุดท้ายนะครับ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สองนี่นะครับเป็นสามสิบห้าชุดแล้วนะ ผมก็จะเน้น ไอตัวที่ผมวางวิ่งนี่แหละนะครับก็จะมีสามสี่ สามเจ็ด สามหกนะครับเมื่อวาน เมื่อวานมาละโอ้โห <laughs> นะโอเคไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ด้วยก็ได้นะ เมื่อวานมาสามหกวันนี้อาจจะมาหกสามก็ได้นะครับ อันนี้ เอาทิ้งเนาะ <laughs> นะครับ เออแล้วก็ เมื่อวานมีแปดเนาะก็เป็นสามแปดด้วยก็ได้นะ เลขสี่นะครับก็สี่สาม สี่เจ็ด สี่หก จริงๆสี่สามกับสามสี่มันตัวเดียวกันเนาะนะครับแค่เป็นตัวกลับกันเฉยๆ ก็จริงๆไม่ต้องวงก็ได้นะครับ สี่แปด สี่ห้าด้วยก็ได้นะครับนะ มั่วอะไรทีเนี้ยนะ ทีนี้มาที่เลขสามตัวนะครับผมจะวินจากเลขห้าตัวด้านบนสามสี่ห้าหกเจ็ด เป็นเลขชุดสามตัวยี่สิบชุดไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ สาม สี่ห้า สามสี่หก สามสี่เจ็ด สี่ห้าหก สี่ ห้าเจ็ด ห้าหกเจ็ด ห้าหกสาม หกเจ็ดสาม หกเจ็ดสี่ แล้วก็สุดท้ายเจ็ดสามห้านะครับ เน้นชุดไหน ผมก็จะเน้นชุดที่มีเลขเจ็ดกับเลขสาม นะครับก็จะเป็นสามสี่เจ็ดนะครับผมคาดการณ์ว่า สามจะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นสลับตำแหน่งก็ได้นะครับถ้าเชื่อมั่นใน ในแนวทางของผมเนาะ แต่มันก็มีโอกาสมาหลักร้อยเหมือนเมื่อวานนะเนาะเจ็ดก็มาหลักร้อยเนาะ นะครับ เออแต่เจ็ดผมไม่ได้ให้เด่นนี่นะเจ็ดผมให้ลอง เมื่อวานนะเนาะไม่ใช่วันนี้เจ็ดสามห้านะครับ หก เจ็ดสามนี่ทีนี้แนวทางเพิ่มเติมนะต้องย้ำอีกทีคือแนวทางเพิ่มเติม นะ จะตามไม่ตามก็ได้นะครับนะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เพิ่มเติมยังไงก็เหมือนเดิมครับสำหรับสมาชิกเก่าน่าจะรู้อยู่ แปด เจ็ด สาม แปด เอ่อ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เจ็ด สาม นะครับ เน้นผมก็จะเน้นเลขแปดที่มันมาเมื่อวานนะครับ อีก ชุดหนึ่งก็คือเลขหนึ่งอันนี้มาจากไหนเลขหนึ่งผมชอบส่วนตัวผมชอบเลขหนึ่ง <laughs> ทีนี้แนวทางเพิ่มเติมอันดับสุดท้ายนะครับคือเลขแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเลขดับในวันนี้วินเป็นเลขชุดสามตัวนะครับ เพิ่มเติม แปด เก้าจะตามก็ได้นะครับไม่ตามก็ได้อันนี้คือแนวทางเพิ่มเติม เผื่อสามตัวบนมันแตกฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะเนาะ แตกฝั่งเลขเด่นหรือฝั่งเลขดับนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า <laughs> จะเขียนเก้าเป็นศูนย์ ศูนย์ สอง เก้าแล้วกันนะครับศูนย์ เก้า สองแล้วกันนะครับ โอ้กิตติ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้าสุดท้าย สอง แปด ศูนย์นะครับ ชุดนี้ก็ชุดอุบัติเหตุมันต้องจริงจริงๆแล้วต้องเป็น เก้า ศูนย์ สอง นะครับ อันนี้ก็เน้นเลยแล้วกัน เป็นชุดอุบัติเหตุเผื่อมันจะมีความบังเอิญ ตามนี้นะครับผมนะ ก็ ไม่เข้ามาสองวันแล้วนะครับนะ เอาตามตรงคือไม่เข้ามาสองวันแล้วนะครับแต่ถ้ามีเลขติดเด่นมีเลขติดเด่นทุกวัน เมื่อวานก็เจ็ดกับแปดไปดูวันก่อน วันก่อนวาง ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เออเมื่อวานมาศูนย์เออผมเลขเด่นผมมาหลักร้อยสองวันแล้วนะ ศูนย์กับสองมาเนาะนี่เมื่อวานวันที่สิบเก้านะครับศูนย์กับสองมา ศูนย์มาหลักร้อย นะอันนี้ตรงอยู่วางบนอยู่แต่มันมาหลักร้อยเนาะ แต่ผมคาดการณ์ว่ามันมาจะมาหลักสิบหลักหน่วยเนาะ สองก็มาล่างนะครับสอง นะวันก่อน ก็มาสองวันก็มาสองตัวนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ โอ้อันนี้มาสามตัวเลย แปด เก้ากับเจ็ดนะครับ แต่วาง <laughs> วางผิดอีกเหมือนเดิมนะ เจ็ดกับแปดกับเก้าเด่นนะครับผมวางเจ็ดกับแปดล่างนะ มันออกอะไรเนี่ย แปด แปด เก้ากับเจ็ด เก้านะโอเค นะครับมีเลขติดเด่นทุกวันนั่นแหละแต่ว่าผม ผมจับ ไม่แม่นเองนะครับวิธีการ มันไม่เด่นมันไม่คงที่อ่ะมันไม่นิ่งเอาว่างั้นเถอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ หากชื่นชอบในเลขห้าตัวนี้อยู่นะครับเริ่มในวิธีการที่หาตัวเลขมาอยู่ก็ สมาชิกก็ไปต่อยอดนะครับหยิบเลขเด่นเอาเองนะครับ แต่ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางผมอยู่ก็ตามนี้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่องทางการติดต่อผมก็จะทิ้งไว้กล่องบรรยายใต้คลิปนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ